ความคิดถึงยังคงเรียกหาหากไม่ได้มาอีตอนสงกรานต์
ก็มาดูเรือพระกันนะครับวันนี้ มามาเลยมาแล้ว อ่าวัดปากโปรนนะจ๊ะวัดปากโปรน เย้ เดี๋ยวเดี๋ยว นู่นู่นู่โอเขียนเนื้อก็ติดป้ายไปมา พ่อหลวงหนังโยก้นนะ พ่อหลวงพ่อหลวงนะครับ
บวชกันนั่งตายอยู่
จ้า อ้าวน้องๆอยู่นี่ นู่นู่เรือชนะเลิศเออรอบรองชนะเลิศอันดับสาม มัน ตัวแทนทำบุญนะครับตัวแทนทำบุญ เดี๋ยวค่อยมาทำกันต่อ ของพอพอเหลือเท่าไหร่ไปดูซิ มีอีกไหมลูก ถึงหรือไม่